จุงกะจ้ะพี่น้องจ้าจุงกะแปลว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อยายบัวลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมยายบัวลาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าพาพี่พาน้องเขาป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาก้นมันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าจ้ะพี่น้องวันที่ยี่สิบห้ามกราคมซึ่งตรงกับวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะมาก้นมันจ้ะพี่น้องมาก้นมันฮากเด้อพี่น้องเด้อมันฮากหรือว่ามันเซ่น มายายบัวลาใส่พี่น้องเบิ่งเครือหรือว่าเถาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นผีปราสาทเด้อพี่น้องเด้อไกลๆเฮือนยายบัวลานี่แหละจ้ะพี่น้องเป็นปราสาทเก่าจ้ะพี่น้องจ้าพูนทางพูนก็สิเป็นเมรุ มาเบิ่งเครือมันจ้ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องแนมเห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้านี่เด้อพี่น้องเด้อเครือมันฮากหรือว่ามันเซ่นจ้ะพี่น้องจ้านี่ลงนี่จ้ะพี่น้องลงกับเหงาใหม่นี่ยายบัวลาสิงัดขึ้นได้บ่บุ ลักษณะเครือ มื่นๆจ้ะพี่น้องมื่นๆเด้อพี่น้องเด้อลื่นๆแล้วก็มีน้ำแทรกแซงตามขอตามตานี่จ้ะพี่น้องมีน้ำเล็กน้อยอันนี้เครือนึง มานี่จ้ะพี่น้องนี่ก็เครือนึงอันนี้ใบน้อยๆนี่บ่แม่นใบเขาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันหยังดอกจ้ะบ่ฮู้นี่ส่วนว่าตัวนี้ก็แม่นจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็เครือมันฮากเครือมันเซ่นคือกันล่ะจ้ะนี่นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ เกี่ยวอยู่กับเครือตำนินนี่จ้ะเครือตำนินหรือว่าเครือตำลึง นี่นี่ก็แม่นคือกันเด้อจ้ะเด้อ ลักษณะเครือของเขาก็สิลำต้นหรือว่าเครือเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมึนๆจ้ะพี่น้องจ้าตามขอตามตาก็สิมีน้ำ พอถึงฤดูร้อนพี่น้องฤดูร้อนหรือว่าฤดูแล้งเขาก็สิหลุดสิล่นร่วงโรยลงมาจ้ะพี่น้อง ร่วงลงมาแล้วล่นลงมาแล้วเป็นจังไดเดี๋ยวให้ยายบัวลาหาก่อน ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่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  นี่จ้ะร่วงลงมาแล้วล่นลงมาแล้วก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเขาก็สิเหี่ยวส่วนว่าลำต้นที่ใหญ่ก็สิใหญ่กว่านี้จ้ะพี่น้องจ้าเครือใหญ่เท้าใหญ่เขาหลุดลงมาแล้วเขาโรยลงมาแล้วก็สิใหญ่กว่านี้จ้ะพี่น้องเขาสิหลุดมองใดหลุดแบบใดหลุดตามคอตามตานี่จ้ะพี่น้องจ้านี่เป็นป่องเป็นป่องอยู่นี่เขาก็สิหลุดระว่างนี่ระว่างนี่ก็สิหลุดออกแบบนี้ก็ถือว่าใส่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อคันฮักเบิ่งแล้ว ลักษณะแบบนี้บ่เป็นเส้นก็โอเคจ้ะพี่น้องกินได้เด้อจ้ะเด้อ อื้อหือ สับ น้องเอ้ย มาจากทางไหนอีก มาจากทางไหนอีก มันสนิทนี่เด้อจ้ะพี่น้องคันแม่นไปก้นถึกมองได้ที่เป็นหัวเนาะพี่น้องเนาะ มองเดียวนี่เอามือเอาบ่เบิดจ้ะพี่น้อง อื้อ อื้อ มาก่อนสิ สุดแล้วจ้ะหัวนี่ งามๆเลยจ้ะ งามๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่จ้ะข้าวเดียว ข้าวเดียวพอต้มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาได้บ่ เอาได้บ่ หน่อยๆจังสิฮักเบิ่งจ้ะนานบ่เป็นเส้นเอาได้จ้ะเบิ่งอย่าบ่ล่าว่าสิเอาอัน ค้อนใหม่นี่ออกสองค้อนนี่จ้ะสิเอาออกได้บ่ พี่น้องเอ้ย ซาวหาไปเลยจ้ะบ่ได้น้ำหักน้ำติงอีหยังดอกจ้ะซาวไปโหลด อื้อ อันนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นเป็นหากเนาะพี่น้องเนาะเป็นหากหรือว่าเป็นติ่งที่ออกมาจากเงาเขานั่นเองจ้ะพี่น้องออกมาจากเงาออกมาจากเครือจากเท้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังเขาจะเอิญมันหากเป็นหยังที่จังเอิญมันเส้น นี่จ้ะพี่น้องนี่แหละมันเป็นเส้นมันเป็นจังสี่คันถามว่าเป็นเส้นจังสี่กินได้บ่กินได้จ้ะพี่น้องแต่ว่ายำแล้วก็ต้องคายคืออัน มันสาคูไหมจ้ะพี่น้องยำแล้วก็ต้องคายแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยหนาเด้อพี่น้องเด้อบางหนึ่งหันหันหนาไปเว้นออกจ้ะ กล้วยหนาไปเว้นตกอันนี้ รับอีกแล้ว ของพี่ใหม่เด้ นี่นี่นี่เบิ่งเด้อ มาเบิ่งน้ำกันไกลๆ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นมันซะละบ่ นี่จะหัวที่ซับบางหนึ่งหัน ถ้าแบบนี้ว่าเป็นเส้นเป็นเอ็นก็คือเอาได้โอเคจ้ะพี่น้องพี่เด้อ ปลายสุดเพิ่นอยู่ทางพี่ นี่จ้ะพี่น้องนี่อันนี้ก็สิลงหัวเด้อจ้ะเบิ่งลักษณะแล้ว ใบเบิ่งแข็งแข็งไหมจ้ะแข็งแข็งดำดำ ใส่ละเครือ นี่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 จะเครือนี่จะบ่ล่าซับออกอยู่นี่เด้อเงาเขานี่พี่น้อง เงาอยู่นี่ละจ้ะที่เงาไม้ทับมั่งหนึ่งหันนี่ละ เบิ่งเอาตัวนี้ขึ้นก่อน ขาวๆว่าแม่นสิสุดแล้วบ่ โอ้ยจักไปทางใดมาทางใดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางพุ่นก็มีเครือไหมจ๊ะมึงเนี่ย ซับอีกล่ะ อื้อสุดแล้วอย่าบ่ล่าว่าขาวๆคือจังสิสุด สุดแล้วจ้ะ เหลี่ยมจักหน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง แดด เฮ็ดกินได้หลากหลายจ้ะพี่น้องมันชนิดนี้นำไปแกงก็ได้ นำไปแกงนำไปเชื่อมเฮ็ดของหวาน แกงใส่ปูใส่ปลาก็ได้จะแซ่บคือกัน มันปลาเนาะจ้ะเขาก็มีกลิ่นมีเอกลักษณ์เป็นของเขามันก็ บ่สุด สุดเนี่ย บ่สุดเด้อจ้ะพี่น้องคุณ อื้อหือ หักเอาเลยล่ะจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ งามหลาย หักเอาเลยเพราะมันเป็นเครือใหม่จ้ะบางนี้มันเอาบ่ได้ หักอีกแล้ว หนึ่งท่อนอีก โอ้ สิหักก่อนจ้ะพี่น้องเออ คันบ่หักก็ใส่ตาบ่ได้ ข้าวเดียวสิเต็มตาแล้วพี่น้อง คำตันเมื่อเมื่อไปเอามีดมาให้แม่นะลูกเร็ว เบิ้งเบิ้งเบิ้งมาอะไรบอก เดี๋ยวแม่งอนี่ นี่ต้องตาหักใหม่เลยลูกเอ้ย ก้นจนว่าเสียมหักพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่าคุ้มบ่จ้ะพี่น้องจ้ามันกะตาหนึ่งก้นจนว่าเสียมหักคุ้มบ่พี่น้องว่าคุ้มบ่พี่น้องเอ้ย อู้